สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้าของวันที่ 29 วันนี้เรามาที่ร้านนะครับ ข้าวเหนียว หมูย่างหมูทอดไก่ทอดนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ นี่เราจัดไปหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับนี่ครับดูนี่กำลังห่ออยู่เด้อพูดแม่ค้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่โชว์ข้าวเหนียวเนี่ย
นี่
ข้าวเหนียวอยู่ไสข้าวเหนียว
ฮ้อนนี่กระติกกระติกอยู่นี่
โอ้อยู่นี่สิเบิดแล้วฟ้าวมาซื้อเด้อครับ
สิเบิดแล้วนี่
มาเลยครับพิกัดค่ายอดิศรนะครับ โอ้ ไหวโพดแม่ค้าเฮ็ดไวแฮงพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้โซกับแม่ค้านะครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ กินไปหลายครั้งแล้วนะครับ เปิดมา ขายวันละ 3,000 ห่อนะครับ 3,000 ห่อดูนี่ครับนี่ นี่ครับ มีอยู่นี่น้อยใดอีกอยู่ดอกประมาณตั้งไหนถึง10กล่องบ่นี่
อุ้ยได้อยู่
ประมาณ10กล่องเด้อพี่น้องฝ่ามาเด้อ10 20 3บ่เกิน30กล่องนะทั้งหมดนี่ฝ่ามาเอาเด้อครับเด้อ ของอร่อยมันคือว่าเราต้องซื้อ ใหม่ๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้สดทุกวันนะครับ ผมการันตีนี่ครับ นี่ดูเลยนะครับ ก็โอ้ยแม่ค้าเอ้าจ่ายเงินก่อน
ครับขอบคุณค่ะ
แม่ค้านะเบิ่งเด้อผมจ่ายเงินสุดละ30 บาทเด้อพี่น้องเด้อมันมีพิเศษด้วยนะ เราจะสั่งเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ สั่งเบอร์โทรมีอยู่นะเบอร์โทรนี่เบอร์โทรนี่นะ
ค่ะว่าเขาจะเปลี่ยนไปนะ
นี่เบอร์โทรนะครับ ป้ายนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ บางวันก็จะขี้เกียจก็จะมาขายลูกชิ้นทอด หรือยำนะครับ แต่วันไหนขยันก็จะมาทำตัวนี้นะครับ เป็นสูตรอะไรนะ สูตรของ ที่บ้านนะ
ที่บ้าน
เป็นสูตรของบุรีรัมย์บ่หรือว่า
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะครับ พี่น้องเด้อมาอุดหนุนซอยนี้ก็แล้วกัน คลิปนี้มันต้องปังนะเพราะว่าถ่ายไปถ่ายมาบ่ได้จักเทื่อ บ่ทันฮอด3 นาทีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิฮอดวะ แต่ว่า เนื้อสวยนะครับ สวยทอดสวยไม่มีไหม้เลยนะครับ เหลืองสวยนะครับ แล้วก็ดู
ให้ทอด3 นาที
ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นคือเล่นมุกแบบบ่ได้ให้เพิ่นตั้งตัวทันนะครับเพิ่นเลยเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวนะพี่น้องเนาะ คือไม่ให้เจ้าของร้านตั้งตัวนะครับ ก็เอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกัน วันนี้ทานหนึ่งชุดนะครับ ทานหนึ่งชุด ส่วน คนไหนที่ทำงานโรงงานนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับ เดินข้ามมาเช้าๆนะครับ มาซื้อได้นะครับ นี่ครับ แม่ค้าใจดีนะครับ แม่ค้าบอกว่าหาเงิน ซื้อนมให้ลูกนะครับ
ค่านมค่าแพมเพิร์สลูก
ค่าแพมเพิร์สลูกนะครับนี่ครับพี่น้องมาอุดหนุนเลย หมูสามชั้นทอดแม่นบอกเลย
แม่นจ้ะ
นี่สามชั้นทอดนะครับดูเป็นตาแซ่บนะ ถ้าเป็นผมมากินนะเอ้ยผมสิบ่ซื้อกับเขาเลยซื้อเอาเป็นตอนจังซี่แหละไป
อ่ะ
ไป ยกไปเบิดเลยแล้วก็ไปกินกับ
แนวอื่น
นั่น เออ เครื่องเคียงนะ แม่นบ่ แล้วเฮ็ดคลิป โอ้ คือสิปังแฮงวะ นี่ครับพี่น้อง ก็บรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่ค้าเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอาไปลงนี่อย่างเฟซบุ๊กเจ้าเตะ
ลงยูทูบครับ
อ๋อ เฮ็ดเป็นแบบว่า